สวัสดีค่ะ Kira Challenge นะคะ คลิปที่ 3 วันนี้ตองจะมาพูดเรื่องการ Shopping ยังไงให้เป็นการ Shopping แบบรักโลกนะคะ วิธีการนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะสำหรับขาช็อปทั้งหลายนะคะ นักช็อปทั้งหลาย คิดก่อนซื้อค่ะ คิดก่อนว่าสินค้าที่เราต้องการจะซื้อใหม่นั้นจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ของเก่าที่เรายังมีอยู่ใช้ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็คิดว่าสินค้าที่เรากำลังจะซื้อนั้นเราสามารถใช้ได้นานไหม สามารถใช้ซ้ำๆได้หรือเปล่านะคะ เพื่อให้สินค้า 1 ชิ้นที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ย มันมีอายุการใช้งานหรือมีคุณค่าได้นานมากที่สุดค่ะ ข้อที่2นะคะ <laughs> ข้อที่2นะคะ พยายามซื้อของที่ผลิตในพื้นที่ ถ้าเป็นอาหารผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ พยายามไปตลาดสดที่ใกล้บ้าน นอกจากจะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่แล้วนะคะ ยังเป็นการลด Carbon Footprint หรือว่าพลังงานที่ใช้ในการขนส่งสินค้ามาจากที่ไกลๆด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงสินค้าที่ใช้ Packaging เยอะๆ อย่างเช่นมีการห่อหลายๆชั้น มีการใช้พลาสติกเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สนับสนุนสินค้าที่ใช้ Packaging แบบรักโลก อย่างเช่นใช้กระดาษ หรือว่าใช้กันกระแทกที่เป็นผักตบชวา อบแห้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทนการใช้พลาสติกเยอะๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็สนับสนุนผู้ผลิตที่เขาดูแลสิ่งแวดล้อม เขาอาจจะใช้พลาสติกรีไซเคิลมาผลิตเป็นสินค้าของเขา ต้องเห็นชุดออกกำลังกายบางยี่ห้อนะคะ หรือว่าล่าสุดเนี่ยตองก็ไปเจอสินค้าตัวนี้มา เป็นปากกาที่ผลิตจากขวดน้ำพลาสติกรีไซเคิลอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเจอแบรนด์พวกนี้เราก็สามารถแบบสนับสนุนเขาได้เพื่อให้เขามีกำลังใจที่จะทำสินค้าแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น recycle material แล้วก็เมื่อใช้เสร็จแล้วสามารถ recycle ได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเขาก็เขียนบอกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่ยังชอบช็อปอยู่นะคะ ลองพิจารณาในการเช่าสินค้าบางประเภท หรือว่าซื้อสินค้าที่เราต้องการแต่เป็นแบบมือสองนะคะ ก็จะเป็นการลดพลังงานในการผลิตสินค้าผลิตสิ่งของใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็สินค้าที่มันถูกผลิตไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถกลับมาใช้ได้ซ้ำอีกเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการรักโลกดูแลโลกของเรา ก่อนที่จะทิ้งสินค้าหรือเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เรามีลองพิจารณาก่อนว่าเราสามารถส่งต่อได้ไหม นำไปบริจาคได้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าจะทิ้งเราสามารถ คัดแยกประเภทของวัสดุเพื่อนำไป Recycle ต่อได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้พูดแค่เรื่อง Shopping กันละกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนโปรเจกต์ Kira Challenge ของตองนะคะ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยว่าเพื่อนๆอยากให้ตองวาดโปสการ์ดรูปอะไรให้นะคะ อันนี้ก็คือเงินที่ได้นะคะ ตองจะนำไปบริจาคให้กับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก เป็นโปรเจกต์ที่ตองทำมาทุกปีในเดือนเกิดปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่ารูปโปสการ์ดที่อยากให้ตองวาดเนี่ย ชอบสัตว์อะไร แล้วก็ชอบพืชผักผลไม้หรือดอกไม้อะไรนะคะ เดี๋ยวต้อง เอาตัวอย่างให้ดูอันนี้เป็นอันล่าสุดนะคะ ก็เป็นสัตว์คือแมงมุม แล้วก็พืชก็คือดอกแก้วนะคะ ตองก็จะเอามา create เป็นผลงานศิลปะนะคะ แล้วก็ทำเป็นโปสการ์ดส่งให้เพื่อนๆเป็นของที่ระลึก แล้วก็เป็นการขอบคุณที่ร่วมบริจาค แล้วก็ ติดตามคลิป Kira Challenge ของตองให้ครบ 13 คลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ